หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ เรื่องราวควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งทีมของเราเปิดสนามแอนฟิลด์สอนบอลทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนทีมแกร่งจากศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันไปแบบขาดลอยถึง 4-0 ซึ่งหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากที่สุดในการแข่งขันนัดดังกล่าวก็คือหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียของเราที่ซัดแฮตทริกในการแข่งขันเกมนี้ได้พร้อมกับการคว้ารางวัล Man of the Match หรือผู้เล่นทรงคุณค่าประจำเกมนี้ไปครอง ทั้งนี้เจ้าตัวเองก็เพิ่งจะได้รับการเปลี่ยนบทบาทแบบใหม่เอี่ยมอ่องจากปกติที่ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายแต่ในเกมนี้ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรามีการจับเขาขยับเข้ามายืนเป็นศูนย์หน้าตรงกลางในบทบาทของ false nine แทนเพื่อเปิดทางให้กับทางดาร์วิน นูนเยสได้พักบ้าง นั่นทำให้ตัวของดิอาซเองก็มีการตอบแทนความไว้วางใจของผู้เป็นกุนซือด้วยผลงานอันเอกอุในสนามดังกล่าวข้างต้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้นักข่าวเข้าไปสอบถามความรู้สึกของเขาถึงฟอร์มการเล่นของตัวเองและการประเดิมตำแหน่งใหม่ของเขาดังกล่าวด้วย ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเรามีนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพในทุกๆตำแหน่งของสนามเลยนะดิอาซกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Amazon Prime Video แต่อันที่จริงแล้วก็ต้องบอกว่าผมเองก็มีความสุขอย่างมากกับตำแหน่งใหม่และบทบาทใหม่ที่ผมเพิ่งจะได้รับมานะผมสนุกกับมันเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะ สิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยก็คือไม่ว่าผมจะถูกส่งลงสนามมาในตำแหน่งใดหรือบทบาทไหนก็ตามทีผมก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดเหมือนที่เป็นเสมอมา ผมจะพยายามทำงานอย่างหนักและช่วยเหลือทีมของเราให้ได้มากที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งคนที่ก็เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในความสำเร็จของทีมเราด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้ปากหลังทีมชาติฝรั่งเศสที่เขาสามารถจะเรียกความฟิตกลับมาลงสนามเป็น11ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตได้ทันสำหรับการแข่งขันเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเองมีปัญหาอาการบาดเจ็บตามรบกวนเขาในเกมที่เผชิญหน้ากับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจึงทำให้เขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปกลางคันในช่วงพักครึ่งเวลา แต่เมื่อเจ้าตัวเข้ารับการสแกนอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นอย่างละเอียดแล้วก็พบว่ามันไม่ได้มีอาการแตกร้าวใดๆจึงทำให้เขาสามารถที่จะกลับมาลงสนามช่วยเหลือทีมของเราได้ทันเกมบิ๊กแมตช์กับทางเลเวอร์คูเซน โดยที่ตัวของทางโคนาเต้กับเวอร์กิลฟานไดปะกหลังกัปตันทีมของเราก็เล่นร่วมกันได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยทีมสามารถเก็บคลีนชีตมาครองได้สำเร็จอีกหนึ่งนัด อย่างไรก็ตามหนึ่งในคนที่ได้เข้ามาเป็นสักขีพยานในชัยชนะของทีมเราถึงขอบสนามแอนฟิลด์ก็คือติอาโก อัคคันทาราอดีตมิดฟิลด์เท้าช่างทองของทีมเราที่ซึ่งเจ้าตัวเองก็เพิ่งจะอำลาสโมสรของเราออกไปแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากที่เขาหมดสัญญากับทีมและไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ ดังนั้นเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดยาวของกรรมการที่เป่าหมดเวลาสำหรับการแข่งขันเมื่อคืนนี้ตัวของทางตีอาโก้ก็เข้าไปดักรอทางโคนาเต้อยู่ในโซนของสื่อมวลชนและเมื่อถึงเวลาที่ดาวเตะเฟรนช์แมนเดินออกจากสนามกลับเข้าอุโมงค์ไปเขาก็ได้พบกับทางตีอาโก้ที่รออยู่ตรงจุดนั้นก่อนแล้ว ทั้งนี้ทางตีอาโก้ก็มีการตะโกนโห่ร้องเป็นคำว่าอิบรูแบบเสียงลากยาวดังสนั่นก่อนที่ทั้งสองคนจะมีการเข้าไปสวมกอดกันและแลกเปลี่ยนการพูดคุยกันอยู่เล็กน้อยซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมระหว่างนักเตะภายในทีมของเราแม้ว่าคนหนึ่งจะมีการอำลาทีมของเราไปแล้วก็ตาม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการแสดงความคิดเห็นของทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเรากันบ้าง เมื่อมันดูเหมือนว่าตัวของเขาเองจะยังคงทำใจไม่ได้ที่ได้เห็นลิเวอร์พูลออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างสวยหรูทะยานขึ้นมารั้งเป็นจ่าฝูงของตารางไม่ว่าจะเป็นในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกหรือแม้กระทั่งในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย นั่นทำให้เราได้เห็นเขาออกมาพูดถึงทีมของเราแบบรายวันกันเลยทีเดียวและล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาย้ำอีกรอบแล้วว่าลิเวอร์พูลที่ถึงแม้จะมีพัฒนาการขึ้นมาตามลำดับแต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะทำให้เขาเชื่อได้ว่านี่คือทีมที่จะก้าวขึ้นไปคว้าตำแหน่งแชมป์ในบั้นปลายได้ ผมคิดว่ามันเป็นการออกสตาร์ทที่น่าเหลือเชื่อมากสำหรับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตเลยนะเนวิลกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ It's Called Soccer ใน EP ล่าสุดที่เพิ่งจะมีการปล่อยออกอากาศกันไป ผมเองก็คิดไม่ถึงและก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยด้วยซ้ำไปว่าพวกเขาจะทำผลงานออกมาได้ดีขนาดนี้นะ อย่างไรก็ตามลึกๆในใจของผมมันก็ยังคงบอกว่าเราต้องรอคอยดูสถานการณ์ไปถึงเดือนมกราคมหรือเดือนกุมภาพันธ์เราต้องรอดูกันก่อนว่าเมื่อการแข่งขันล่วงเลยไปสักครึ่งหนึ่งของฤดูกาลแล้วแต่ละทีมจะไปอยู่ที่จุดไหนและผลงานของพวกเขาณเวลานั้นมันจะเป็นเช่นไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวของผมเองก็มีโอกาสได้ดูเกมของทางลิเวอร์พูลอยู่หลายนัดนะพวกเขาทำได้ดีมากๆในการบุกไปเยือนที่โอลด์ทราฟฟอร์ดผมคิดว่าพวกเขาสุดยอดจริงๆในการแข่งขันเกมนั้นแต่เมื่อคุณได้ดูการแข่งขันที่พวกเขาไปเจอกับทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์หรือแม้กระทั่งเกมกับเชลซีผมเองกลับไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ พวกเขาอาจจะทำตามเป้าหมายได้สำเร็จในเกมกับทางไบรตันเมื่อคืนวันเสาร์แต่สำหรับตัวของผมเองแล้วผมกลับไม่ได้รู้สึกเลยว่าผมกำลังมองดูทีมที่จะเป็นแชมเปี้ยนอยู่เลย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของทีมเราอย่างทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อเขาเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้นท่ามกลางกระแสข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสนใจจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่พยายามจะตามเกี้ยวพาราสีเขามาอย่างต่อเนื่องโดยหวังจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเขาไปร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวหากเจ้าตัวมีการตอบปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลหรือการพูดคุยกันไม่ลงตัว ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางมาก้าสื่อชื่อดังจากแดนกระทิงดุเองก็มีการตีข่าวใหญ่ออกมาเลยว่าในเวลานี้ทางเรอัลมาดริดเตรียมยุติแผนการในการไล่ล่าตัวเทรนต์ดังกล่าวข้างต้นแล้ว หลังจากพวกเขาอดรนทนต่อสถานการณ์ต่อไปไม่ไหวเมื่อทางดาเนียล กาบาคาวแบ็คขวาตัวเก่งมาได้รับบาดเจ็บต้องพักยาวตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้และนั่นก็ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อฟอร์มการเล่นของพวกเขาในระยะหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน2เกมการแข่งขันล่าสุดที่พวกเขาปราชัยคาถิ่นซานเตียโกเบนาบิวให้กับทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา4-0 ในลาลีกาต่อเนื่องมาถึงการถูกทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้อีก3-1 ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นั่นทำให้พวกเขาต้องเร่งการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็คขวาตัวใหม่โดยเร็วที่สุดในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลยแต่ทางลิเวอร์พูลเองก็ยืนกรานว่าไม่คิดจะปล่อยตัวเทรนต์ออกจากทีมกลางซีซั่น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เรอัลมาดริดไม่มีทางเลือกต้องตัดใจปล่อยมือจากเทรนต์ไปและเบนเป้าไปหาตัวเลือกลำดับรองลงมาแทนโดยในลิสต์รายชื่อตอนนี้ก็มีทั้งเปโดร ปอโรจากทางท็อตแนมฮอสเปอร์และเชเรมี่ ฟริมปงจากเลเวอร์คูเซน หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรากลับมาดูประเด็นเกี่ยวกับตัวเขาโดยตรงกันบ้าง ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลได้เปิดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเขาอยู่ และล่าสุดทาง Mac LFC สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมายืนยันเรื่องนั้นไปในทิศทางเดียวกัน แต่มีการลงลึกไปในเชิงของรายละเอียดถึงการพูดคุยของตัวเทรนต์ว่ายังไม่ปิดตายโอกาสที่เขาจะอยู่กับทางสโมสรต่อไป แม้ว่ามันจะมีการตั้งเงื่อนไขเอาไว้ ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในการเจรจาต่อรองกับสโมสรทั้งเรื่องในด้านการเงินและความทะเยอทะยานของทีมในอนาคต นอกจากนี้มันก็ยังเป็นที่เชื่อกันว่าเอเย่นส่วนตัวของเขาอาจจะมีความสำคัญในเรื่องนี้กับการแนะนำให้ตัวของนักเตะดึงเชงการต่อสัญญาไปถึงปีหน้าเพื่อสร้างอำนาจการต่อรองให้กับเขา แต่ในอีกนัยยะหนึ่งมันก็เป็นการแสดงให้เห็นด้วยเช่นเดียวกันว่าพวกเขายังคงเปิดกว้างสำหรับการพูดคุย อัปเดตข่าวเรื่องสัญญาของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล Mac LFC โพสต์ลงในหน้าเพจ X ของพวกเขา เทรนต์ยังคงเดินหน้าการพูดคุย แต่ผู้บริหารระดับสูงมีความเป็นกังวลใจกันภายใน ถึงการที่ตัวของเทรนต์อยากจะพูดคุยให้เลยในปี 2024 ออกไป ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ตัวของทางริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาของเราพยายามจะหลีกเลี่ยงเนื่องด้วยหลายๆเหตุผล ตัวเงินยังคงเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญ แต่อีกประเด็นที่กว้างกว่าก็คือ เรื่องของความกระหายในความสำเร็จของสโมสร ทั้งนี้ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลจึงมีความจำเป็นในการจะต้องขายวิสัยทัศน์ของพวกเขาให้ตัวนักเตะได้เห็น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ